สวัสดีค่ะ เพื่อนๆวันนี้มาดามเข้าครัวเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ กินข้าวเช้านะคะ นึ่งปลาพี่น้องนึ่งปลา หัวปลาทูเค็มพี่น้องเอ้ยจำแซ่บๆข้าวปุ้นด้วยนะคะ ข้าวเหนียวหนึ่งฮ้อนๆแอนแอนแอน ปลาแดกนะคะปลาแดกนะคะ นึ่งปลาพี่น้องนึ่งปลา นึ่งปลาพี่น้อง แก้วปลาแดกตัวโตนะคะเป็นตัวตัวเลยนะคะ น้ำยากระปุ่นกับมีเด้อพี่น้องเด้อ อาหารเช้ามาดามนะคะ หนึ่งแต่เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยแต่บ่ได้ซิมอิ่มหลาย เมื่อคืนอิ่มหลายกินบ่ได้นะคะ แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บเวอร์นะคะหนึ่งปลาสิสีกปลาแดกสิจำปลาแดกสีกปลาแดก เอามากับเห็ดพี่น้องเห็ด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  เห็ดอ่อนๆเห็ดแดงนะคะเห็ดแดงนะคะเห็ดแดงเห็ดปวกพี่น้องไปเก็บเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็ปลาพี่น้องปลาทดนะคะ อันนี้ก็น้ำยากระปุ่นเด้อพี่น้องน้ำยากระปุ่น น้ำยาปลาน้ำยากระปุ่นนะคะ หิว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 แซ่บแซ่บ อันนี้ร้อนๆแล้ว อันนี้หนึ่งปลาอันนี้หนึ่งพี่น้อง หนึ่งเห็ดหนึ่งเห็ดนะคะ หนึ่งเห็ดปวกพี่น้องกับเห็ดเพิง เห็ดปวกกับเห็ดเพิงพี่น้อง หนึ่งปลานะคะ แอะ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 มาเด้อมาเด้อ มาทานด้วยกันนะคะสิว่าบ่เอิ่นพี่น้อง หิวแต่เช้าเลยมื้อนี้ เดี๋ยว เดี๋ยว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  อืมทำง่ายๆนะคะ ทำง่ายๆนะคะ อยู่ง่ายๆกินง่ายๆพี่น้องมาดามเป็นคนลันลาลันลาอยู่ง่ายทานง่ายนะคะ พี่น้องมาเด้อวันนี้นี่ เห็ดเพิงเห็ดปวกพี่น้องหนึ่งเห็ดปวก เห็ดเพิงละลายกิกี หนึ่งปลาเป็นถาดเลยนะคะ เป็นถาดเลยนะคะ เห็นไหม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  ปลาปลาเห็นไหม หนึ่งปลาเห็นไหมพี่น้อง แก้วปลาแดกนะคะแก้วปลาแดก หัวปลาทูเข้มนะคะ จำแซ่บๆเหนียวนะคะเหนียวนะคะ เห็นไหมคะแซ่บเวอร์นะคะ หิวข้าวพี่น้อง กินก่อนเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายทานด้วยกันนะคะ อาหารเกิดเลยนะคะนึ่งปลานะคะนึ่งเหนียวนะคะ กินแบบบ้านๆบ๊ายบายแซ่บเวอร์จัด ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามากดกดกดติดตามเรียวให้นะคะเพื่อนๆมาดามเปิดช่องเรียวนะคะให้สนุกสนานมึงพี่น้อง ขอบคุณที่กดติดตามให้นะคะ ทั้งช่อง YouTube ด้วยนะคะบ๊ายบายกี่นาทีแล้วเนี่ย